เคยได้ยินคำนี้ไหม ถูกที่ผิดเวลา มันคือคำที่ใช้ได้กับทุกอย่าง แม้แต่วันในการขายเกม เพราะว่าในโลกนี้เนี่ย มีเกมดีเกมใหม่หลายเกม ที่ตัวเกมมันมีศักยภาพที่จะกลายเป็นเกมดัง กลายเป็นเกมที่ถูกพูดถึงในวงกว้าง แต่ไม่รู้ทำไม เขาถึงเลือกวันขายเกม ชนกับเกมยักษ์ใหญ่ หรือไม่ก็โดนกระแสในช่วงนั้น กลบไปอย่างน่าเสียดาย วันนี้ผมหมีเกมเมอร์ จะพาไปดูเกมที่ออกมาผิดที่ผิดเวลา ไปดูกันครับ ว่ามีเกมอะไรที่ดันออกผิดจังหวะทำให้ไม่ปังอย่างที่คิดกับเกมดีที่ดันออกผิดจังหวะ EverQuest ภาค 2 EverQuest 2 เนี่ย เป็นเกมที่ยิ่งใหญ่และทะเยอทะยานแบบสุดๆ มันคือเกม MMO จากโซนี่ที่วางขายในปี 2004 โดย EverQuest ภาคแรก ถือว่ามันคือเกมที่บุกเบิกและกรุยทางให้กับเกม MMO ในยุคหลังๆ เป็นหนึ่งใน MMO ที่ทำออกมาได้ดีมาก มันทำให้ตอนที่เขาทำภาค 2 เนี่ย เขาตั้งใจจะทำให้มันออกมายิ่งใหญ่ ใหญ่กว่าเดิม ดีกว่าเดิม กะมาเป็นตำนานอีกครั้ง เป็นตำนานที่ทุกคนต้องพูดถึง เป็นเกมที่ใครก็ต้องเล่น เกมมาพร้อมกับภาพและกราฟิกที่สวยงามในยุคนั้น พร้อมกับการที่มีอะไรใหม่ๆ อย่างการพยายามที่จะทำเกม Full Voice ในช่วงแรก คือมีการพยายามจะให้เสียงทุกสิ่งทุกอย่าง ถึงจะไม่หมดแต่ก็เยอะ ซึ่งการทำแบบนี้กับเกมออนไลน์ในยุคนั้นเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ทุ่มเทมากๆ และมันก็ใช้งบมหาศาลด้วย ถึงแม้คอนเทนต์ต่อๆมาจะไม่ได้ทำ แต่การที่ช่วงแรกเขาพยายามจะทำแบบนี้ มันก็ถือว่าสุดยอดมากแล้ว ต้องบอกว่า EverQuest เนี่ย ถ้าคุณกลับไปเล่นตอนนี้อาจจะรู้สึกว่ามันธรรมดา เพราะระบบหลายอย่างที่เห็นเคยผ่านตามาใน MMO เกมอื่นๆแล้ว แต่ในยุคนั้นเนี่ยมันเป็นเกมที่มีอะไรโดดเด่นเยอะมาก แล้วเกมยุคหลังๆ ก็เอามาปรับใช้ ถึงผมจะไม่เคยเล่น EverQuest แต่ว่าจากข้อมูลที่ดูและหามา ส่วนใหญ่จะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เกมดีมากๆ โลกของเกมเต็มไปด้วยรายละเอียดอะไรที่ลึกซึ้ง lore ของเกมน่าสนใจ และแค่สำรวจก็ต้องใช้เวลาเป็นร้อยๆชั่วโมง ระบบ crafting ของเกมนี้ไม่เหมือนใคร มีความลึก และใช้เวลาได้นานในการเล่น มีระบบสร้างบ้านด้วย อันนี้อาจจะฟังดูธรรมดาครับ แต่ในเกมตอนนั้นเนี่ยมันไม่ค่อยมี เรียกว่าเป็นเกมคุณภาพสูง ที่ใครในยุคนั้นได้เล่นแล้วน่าจะชอบ แล้วทำไมมันถึงกลายเป็นเกมที่ไม่ยิ่งใหญ่อย่างที่คิด คำตอบเดียวเลยคือ World of Warcraft สำหรับ EverQuest ภาค 2 เนี่ย เจอคู่แข่งที่หินโคตรๆอย่าเรียกว่าหินเลยดีกว่าครับ ต้องเรียกว่า Adamantium คือเปิดชื่อเกมมาก็ร้องอ๋อแล้วอ่ะ มันไม่น่าแปลกใจอะไร นี่เป็นคู่แข่งที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วผ่านกาลเวลาว่าแข็งแกร่งจริง เกมวางจำหน่ายในเดือนเดียวกันปีเดียวกัน ห่างกันแค่ 10 กว่าวัน World of Warcraft เป็นเกมในจักรวาลของ Warcraft คือเอาโลกของ Warcraft มาสร้างต่อยอด ในตอนนั้นเนี่ย Warcraft เป็นแฟรนไชส์ที่ดังมากๆ Warcraft 3 มีแฟนคลับจำนวนมหาศาล ถ้าเกิดเทียบกับ EverQuest ภาคแรกที่ถึงแม้จะเป็น community ที่แข็งแกร่ง แต่ EverQuest ยังห่าง ยังไม่รวมกับชื่อเสียงของ Blizzard ในตอนนั้น ที่มันดีและบวกแบบสุดๆ ถ้าเกิดใครนึกไม่ออกลองนึกถึง CD Projekt ก่อนที่จะวางขาย Cyberpunk มันเป็นอะไรประมาณนั้นเลย เผลอๆคูณ 2 คูณ 3 ไปด้วยซ้ำในยุคนั้นเกมไหนออกมาแล้วมีป้าย Blizzard แปะ การันตีได้เลยว่าถ้าเกิดซื้อไปแล้วจะไม่เสียดายเงิน มันเป็นบริษัทที่ดีขนาดนั้น ในยุคที่อินเทอร์เน็ตไม่ได้แพร่หลายขนาดนี้ มีแต่แง่บวกมีแต่คนรักทำเกมออกมาใครๆก็ซื้อ แต่นี่ไม่ใช่ปัจจัยเดียวที่ทำให้ EverQuest กลายเป็นเกมที่ไม่ดัง ในปี 2004 เนี่ย คอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่ไม่ได้แรงขนาดที่จะรัน EverQuest 2 ได้อย่างลื่นๆ ขณะที่ World of Warcraft มันเป็นเกมที่ถูกออกแบบมาให้เล่นบนคอมสเปคต่ำได้ คือคอมไม่ต้องแรงก็เล่นได้ทำให้คนส่วนมากเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายกว่า แถม Blizzard ยังทุ่มงบโปรโมทแบบมหาศาลทำการตลาด World of Warcraft เรียกว่าเป็นคู่แข่งที่จัดเต็มแบบสุดๆ ไม่อิงแค่ฐานแฟนคลับเกมแต่อย่างเดียว มันทำให้เกมเป็นที่รู้จักในวงกว้าง เป็นเกมที่ใครๆก็เล่นสำหรับ Sony และ EverQuest ไม่ได้ทำการตลาดอย่างจริงจังเท่า World of Warcraft บวกกับกระแสของ World of Warcraft มันแรงมากๆ EverQuest ก็เลยแผ่วไป เกมดึงผู้เล่นเก่าได้ก็จริง แต่เข้าถึงกลุ่มคนใหม่ๆไม่ได้ เจอ Warcraft กลบหมด และแน่นอนครับ ถึง EverQuest จะดีแค่ไหน และโซนี่ตั้งใจจะทำมาเป็นตำนานแค่ไหน แต่ด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างฐานแฟนคลับ จังหวะ รวมถึงกระแสในตอนนั้นของ World of Warcraft ซึ่งเขาก็สานต่อและบิวมานาน จนเป็นตำนาน เป็นตำนานถึงทุกวันนี้เลย เพราะงั้นเนี่ย EverQuest ก็เลยไม่ดังระเบิดและจางกว่า World of Warcraft แต่ตอนนี้เกมยังมีอยู่นะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหามาเล่นได้ Kingdom of Amalur: Reckoning เกมนี้เป็นเกมแอคชั่น RPG Open World ที่ออกมาในช่วงปี 2012 เป็นเกมเกมหนึ่งที่มาในธีมแฟนตาซีตะวันตก มีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจ เล่าเรื่องราวของโลกอามาลา ที่ว่ากันว่าทุกสิ่งในโลกใบนี้ มีชะตาเป็นตัวของตัวเองที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว เรียกว่า Fate Weave แต่ว่าตัวเอกเนี่ย อยู่ๆก็ถูกชุบชีวิตขึ้นมาจากความตาย ในสภาพที่ไร้ความทรงจำด้วยความที่ถูกชุบขึ้นมา เขาก็เลยเป็นอิสระจากโชคชะตา ได้กำหนดโชคชะตาตัวเอง เดินทางออกตามหาตัวตน และได้พบว่าตัวเองมีพลังพิเศษ ที่สามารถช่วยโลกใบนี้ได้ หลายๆคนบอกว่ามันเป็นเกม Open World ที่น่าสนใจ ภาพรวมของเกมคือมีสีสันสดใส map ใหญ่ มี quest อะไรให้ทำเยอะแยะ แอคชั่น gameplay สนุกลื่นไหล หลายๆคนยกให้ดีกว่าเนื้อเรื่องด้วยซ้ำเกมมีองค์ประกอบที่ค่อนข้างจะดี และมันน่าจะเป็นที่รู้จักและขายดีมากกว่านี้ แต่แล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ เกมไม่ได้เป็นที่รู้จักในวงกว้าง คือมันขายได้เป็นล้านชุดก็จริง แต่หลายๆคนยังมองว่ามันเป็นเกมนอกกระแสมันไม่ปังอย่างที่คิด ผมเข้าใจว่าเพราะจริงๆ เกมมันไม่มีอะไรให้จดจำส่วนตัวนะ เคยเล่นแล้ว รู้สึกว่าเกมสนุกดี แต่ไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้น ไม่ได้โดดเด่นออกมาแบบเกมอื่นๆ ในยุคเดียวกัน ถ้าเกิดเทียบกัน ตอนนั้นมีเกมแฟนตาซี RPG ดังๆ หลายเกม แล้วมีคู่แข่งในตลาดเยอะมาก ทั้ง Single Player และ MMO เกมนี้เนี่ย จริงๆ ไม่ได้ออกชนกับเกมใหญ่หรืออะไรมากเท่าไหร่ครับ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันดันมีตำนานเกิดขึ้นมา นั่นคือ The Elder Scrolls ภาค 5 Skyrim ตอนนั้นเนี่ยทั้ง Bethesda ได้สร้างเกมในตำนานที่ port มาขายไม่รู้กี่รอบ remaster มาขายไม่รู้กี่รอบ ก็ยังมีคนซื้อ ถึงขนาดเขาต้องบอกว่าจะหยุดทำถ้าเกิดคนหยุดซื้อ แต่ดูเหมือนคนจะไม่หยุดซื้อเพราะงั้นเราก็ port ไปเรื่อยๆ ขายไปเรื่อยๆ แล้วกัน มันเป็นเกมที่ใหญ่และใช้เวลาเล่นเป็นเดือนๆ ก็ไม่หมด แล้วกระแสของเกม Elder Scrolls Skyrim เนี่ยมันอยู่ยาวมากๆ ยาวจริงๆทำให้เกมแนวเดียวกันที่ออกมาทีหลัง ถูกมองข้ามไปเกมนี้ก็ด้วย คือเกมนี้เนี่ยมันดี มันอาจจะไม่ได้ถึงระดับตำนานหรอก แต่ว่ามันควรจะขายได้ดีกว่านี้ แล้วไม่ใช่แค่นั้นครับ ช่วงเวลาใกล้ๆกัน ยังมีเกมใหญ่อย่าง Final Fantasy ออกมาขายด้วยเรียกว่าถูกดึงฐานแฟนคลับเกมแฟนตาซีไป ยังไม่รวมว่ามีเกมใหญ่อย่าง Soul Calibur ถึงว่าจะเป็นเกมคนละแนว แต่ก็เป็นเกมใหญ่ที่ออกในช่วงเดียวกัน คือใกล้ๆกันเนี่ยมันมีเกมใหญ่ๆออกเยอะทำให้เกมนี้มันไม่โดดเด่นเท่าที่ควร ไม่ได้มีกระแสแรงอะไร เพราะงั้นเกมที่เป็นเกมน้องใหม่ไร้ฐานแฟนคลับ อาจจะจุดติดยากนิดหนึ่ง แต่ถึงอย่างนั้นเกมได้เสียงตอบรับไปดีพอสมควรนะครับ มีคนเล่นเยอะอยู่ ปัจจุบันเกมมีการทำ remaster ออกมาของเก่าไม่มีให้เล่นแล้วนะ มีการทำ remaster ออกมา ในชื่อ Kingdom of Amalur: Re-Reckoning คือถ้าเกิดใครอยากเล่นก็ต้องเล่นภาคนี้แทน เกมมีการปรับปรุงอะไรหลาย ๆ อย่าง มี quest เสริมมีอะไรน่าสนใจ แต่เสียงวิจารณ์เสียงแฟน ๆ กลับเบา ยิ่งกว่าภาคแรก แถมคะแนนรีวิวก็ได้น้อยกว่า คนที่รีวิวเขาบอกว่ามันไม่ได้ดีขึ้นมากขนาดนั้น มันเหมือนกับการไปซื้อเกมเดิมมาเล่นอีกรอบ ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ พูดถึงเกม remaster อีกเกมแล้วกันครับ กับ Sleeping Dogs Definitive Edition เกมนี้เนี่ยเป็นเกม Action Adventure Open World ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากหนังฮ่องกงยุค 90 โดยเล่าเรื่องราวของตำรวจอเมริกันเชื้อสายจีน ที่ถูกส่งไปทำภารกิจแฝงตัวในแก๊งมาเฟีย เพื่อสืบข่าว และทำลายแก๊งจากภายใน โดยที่ไม่เผยตัวตนที่แท้จริง นี่มัน Infernal Affair หรือว่า The Departed ชัดๆ เลย เกมนี้เนี่ย gameplay มีความหลากหลาย และมันมีทุกอย่างที่เกม Open World ควรจะมี มีระบบต่อสู้ที่ลื่นไหล มีระบบ combo action สนุกสนุก ตัวเกมสร้างบรรยากาศของฮ่องกงออกมาได้เป็นฮ่องกงที่น่าค้นหา รวมถึงมีคอนเทนต์เดือดๆอะไรให้เล่นมากมาย แถมตอนขายมีดารามาเป็นจุดขายด้วยนะ เขาเอาเอมมาสโตนมารับบทเล็กๆ แล้วก็เอามาโปรโมท เอาเป็นว่ามันเป็นเกมที่สนุกเล่นเพลิน และใครเล่นน่าจะชอบ เพราะงั้นตอนที่เขาประกาศทำ remaster ไอ้ Sleeping Dog Definitive Edition เนี่ย ก็เลยมีหลายๆ คนให้ความสนใจ และดูเหมือนว่ากระแสจะดีด้วย เพราะเกมต้นฉบับเนี่ยได้เสียงชื่นชมเยอะ คนที่เคยเล่นก็เอาไปพูดปากต่อปาก แต่ทำไมหลังจากนั้นมันถึงเงียบ สาเหตุหลักๆ มาจาก GTA 5 ครับ Sleeping Dog เนี่ยวางจำหน่ายในเดือนตุลาคมปี 2014 ซึ่งมันใกล้กับ GTA 5 ถึงแม้ว่า GTA 5 จะขายก่อนประมาณ 1 เดือน แต่ว่ากระแสมันอยู่ยาวและยาวมาก มันทำให้ Sleeping Dog ได้รับผลกระทบจากกระแสของ GTA หน้าสื่อมีแต่ GTA ใครๆก็พูดถึง GTA ขนาดสื่อที่ไม่ใช่สื่อเกมยังลงข่าว GTA กระแสแรงแบบมองไปทางไหนก็เจอแต่ GTA Sleeping Dog ก็เลยจืด แถมถ้าเกิดเทียบกัน GTA เป็นเกมใหม่ส่วน Sleeping Dog เป็นเกมที่ remaster มา เพราะงั้นเนี่ย คนที่ถึงแม้จะไม่เคยเล่น ยังไงก็ต้องเลือก GTA อยู่แล้ว เอาเป็นว่า GTA กลายเป็นเกมที่ขายดีที่สุดตลอดกาล ส่วน Sleeping Dog เนี่ย ก็จาง <laughs> ตามนั้นครับ ตามนั้นคือไม่สามารถดึงดูดความสนใจของผู้เล่นได้มากเท่าที่ควร Titanfall ภาค 2 เกม FPS Multiplayer จาก Respawn Entertainment ค่ายเกมในเครือ EA ค่ายเกมที่ยกทีมสร้าง Call of Duty มาการันตีผลงาน Titanfall ภาค 2 เนี่ยเป็นเกมที่สุดยอดมากๆ gameplay มันลื่นไหล gunplay สนุก มีการ wall run ไต่กำแพงโดดไปโดดมา และเอกลักษณ์ที่สำคัญมากๆของเกมเกมนี้ คือการเรียกหุ่นลงมาจากฟ้า และโดดเข้าไปควบคุมตามชื่อของมัน Titanfall ตัวเกมสามารถเรียกหุ่นและขี่สู้กับคนอื่นได้ เป็นเกมที่มีระบบต่อสู้ที่น่าสนใจ และสมเหตุสมผลสนุกและว้าวมากๆ เรียกว่าถ้าเกิดเทียบกับภาคแรก ที่ออกมาไม่นานแล้วคนร้าง ภาคนี้อัปเกรดขึ้นไปเยอะกลบจุดด้อยของภาคแรก และมีเนื้อเรื่อง ในภาคแรกไม่มีเนื้อเรื่องนะครับ แต่ว่าภาคนี้มี แล้วเนื้อเรื่องมันก็ดีไม่แพ้หนังไซไฟเลย ชมอย่างเยอะแล้วทำไม มันขายไม่ดี ต้องบอกเลยครับว่า timing ของเกมนี้เนี่ย มันอยู่ในขั้นบัดซบ น่าจะบัดซบที่สุดใน list นี้ด้วยซ้ำเพราะมันออกมาชนกับเกมฟอร์มยักษ์ แนวเดียวกันที่มีชื่อเสียงระดับตำนานถึง 2 เกม นั่นคือ Call of Duty และ Battlefield คือลำพัง 2 เกมนี้ชนกันก็แทบตายแล้ว คนไม่รู้จะเลือกซื้ออะไรแล้ว นี่มีเกมใหม่ออกมาอีกเกม ถึง Titanfall จะมีชื่อเสียงอยู่บ้าง และมีคนมั่นใจในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเทียบกันยังสู้ 2 เกมข้างบนไม่ได้ ในด้านบารมีนะ แล้วก็การตลาดของ EA ตอนนั้นมันดูแปลกๆ แปลกแบบที่ใครเห็นก็คงต้องถามว่าเป็นอะไรมากไหมเนี่ย เกมค่ายเดียวกันแนวเดียวกัน แล้วออกมาชนกันเอง Battlefield กับ Titanfall คือถ้าเกิดพูดกันตามตรงเนี่ย Titanfall เนี่ย มันน่าจะจัดอยู่ในเกมแนวเดียวกับ Call of Duty มากกว่า เป็น Arcade Shooter ซึ่งมันเป็นคนละแนวทางกับ Battlefield แต่มันก็ถือว่าเป็นคู่แข่งกันอยู่ดี แต่การมี Titanfall ลงมาอีกเกมมันเลยรู้สึกแปลกครับ เพราะค่ายเดียวกันเกมใกล้เคียงกัน ก็ไม่น่าจะออกมาใกล้ๆกัน ต่อจะให้ดีไม่ดียังไง หรือคุณสนใจเกมนี้มากแค่ไหน แต่มันวัดฟอร์มกันไม่ได้ ลองจินตนาการดูว่าอยู่ๆมีเกมฟอร์มยักษ์แนวเดียวกันออกมาถึง 3 เกม คุณจะเลือกซื้อเกมไหน ไม่ใช่ Titanfall แน่ๆ มันไม่ได้เป็นแฟรนไชส์ที่มีแฟนคลับแข็งแกร่งขนาดนั้น ความนิยมก็ไม่เท่า เพราะงั้นเนี่ยแทบจะไม่ต้องเดาเลย ว่าคนจะเลือกซื้อเกมไหน และต้องบอกครับว่าสำหรับ Titanfall ถึงกระแสมันจะเงียบๆ ในตอนแรกๆ แต่สุดท้ายก็มีคนพูดถึงอยู่เรื่อยๆ และก็ มีคนซื้อกลับไปเล่นเรื่อยๆ อย่างน้อยก็ซื้อไปเล่นแคมเปญอะนะ เรียกว่าเกมได้คะแนนรีวิวที่ดีมากๆ และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ The Outer Worlds เกม Action RPG จาก Obsidian Entertainment ผู้สร้าง Fallout New Vegas หนึ่งใน Fallout ที่ดีที่สุดที่ สุดท้ายแล้วได้ออกมาทำเกม original กับเขาบ้าง ตัวเกมเล่าเรื่องราวของโลกอนาคตอันแสนไกลมีอนาคตที่แตกต่าง เกมเล่าว่าถ้าเกิดประธานาธิบดีวิลเลียมแมคคินลีย์ไม่ได้ถูกลอบสังหารในปี 1901 ทีโอดอร์ รูสเวลต์จะไม่ได้เป็นประธานาธิบดีทำให้โลกเจริญขึ้นแบบมหาศาล ทุนนิยมเรืองอำนาจ มนุษย์ได้ออกสำรวจอวกาศ และเมื่อร้อยๆปีผ่านไป มนุษย์ก็เจริญขึ้นไปอยู่บนอวกาศได้ เกมนี้เนี่ย ตัวเอกถูกส่งไปยังอาณานิคมรกร้างอันห่างไกล แต่ในอุบัติเหตุทำให้หลับไป 70 ปี แล้วตื่นมาอีกที ก็กลายเป็นอาณานิคมใหญ่ไปซะแล้ว และตัวเราเนี่ยต้องเข้ามาผจญภัย ใช้ชีวิตทำความเข้าใจโลกอนาคตที่ตัวเองไม่รู้จัก และอาจจะรวมไปถึงมีส่วนเกี่ยวกับการเมืองสำหรับเกมนี้เนี่ยสำหรับผมนะ เป็นเกมที่สนุก และให้อิสระในการเล่นเยอะมากๆ เกมมีทางเลือกหลากหลาย และเราจะเลือกตอบได้ตามใจทำให้กำหนดแนวทางและเนื้อเรื่องของตัวเองได้ จะการเมืองจ๋าหรือเน้นแอคชั่นบู๊ล้างผลาญหรือเล่นแบบสันติก็ได้ ผมมองว่าเกมนี้ไม่ได้รับความสนใจเท่าที่ควร กระแสเนี่ยถือว่ากริบครับ คือถ้าเกิดไม่ใช่แฟนของ Fallout หรือ Obsidian หลายคนแทบจะไม่คุ้นชื่อเกมนี้เลย แต่บางคนก็บอกว่า gunplay มันไม่ได้สนุกขนาดนั้น แต่สำหรับผมเนี่ยผมถือว่าเป็น RPG ที่ดีนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าไทม์ไลน์ของเกมนี้เนี่ยวางออกมาได้น่าหวาดเสียวเกินไป เรียกว่าก่อนได้เกิดก็โดน Call of Duty คุมกำเนิดไปซะก่อน ตอนนั้น Call of Duty Modern Warfare เรียกว่าแกอีกแล้วเหรอเนี่ย ที่มาคุมกำเนิดเกมอื่น
Larry, what the hell are you doing? Larry! Larry, you can't just... Oh.
เกมออกวันเดียวกันเป๊ะเลย มันทำให้คนตัดสินใจได้ไม่ยากครับ แถม Call of Duty นี้เนี่ยเป็น Call of Duty ภาครีเมคของภาคในตำนานทำให้กระแสมันถูกกลบหมดทุกอย่างเทไปที่ Call of Duty ทำให้หลายๆคนพูดว่าความผิดพลาดเดียวของเกมนี้ คือมันดันออกมาชนกับ Call of Duty นี่แหละ ถึงแม้ว่าทางค่ายจะมองว่าเกมนี้เป็นเกมคนละแนวก็ตาม แต่ผมว่ายังไงก็มีส่วน แต่มันยังจังหวะนรกไม่พอครับ เพราะว่ามันก็เป็นไปได้นะที่คนซื้อ Call of Duty เล่นจบแล้วจะมาซื้อเกมนี้ แต่ว่าในต้นเดือนต่อมาเนี่ยมีเกมใหญ่อีกเกมออกวางจำหน่ายครับ และคนไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอก ต้องมีคนเลือกว่าจะซื้อเกมอะไร และเกมที่ออกในตอนนั้นเนี่ยคือ Death Stranding ของผู้กำกับชื่อดังอย่างฮิเดโอะโคจิมะคือหลังจาก Call of Duty ชิงหน้าสื่อต่อมาก็เป็นตาของโคจิมะ Death Stranding เนี่ยได้พลังของโคจิมะมา buff ยังไม่รวมว่าได้ดาราดังจาก Walking Dead ตอนนั้น Walking Dead ดังมากและ Norman Reedus ก็ดังแบบสุดๆ เรียกว่าพอเอามา buff รวมกัน มันจะไม่ซื้อได้ไงใช่ไหมครับ คือถ้าเกิดให้เทียบกัน เหมือน The Outer World เป็นลูกคนกลาง ที่ไม่ได้ดีที่สุด แล้วก็ไม่ได้ใหม่ จนคนให้ความสนใจ ยอดขายเกมนี้ดีประมาณหนึ่งนะครับ ไม่ได้ถึงกับแย่ แต่หลายๆคนมองว่ายอดขายมันจะดีกว่านี้และมีคนเล่นมากกว่านี้ ได้รับความสนใจมากกว่านี้ ถ้าไม่ได้ออกมาช่วงนี้ แต่ก็ยังเป็นโชคดีของแฟนๆเกมนี้ครับ เพราะว่าจริงๆเกมมันโอเค และมันเป็นซีรีส์ที่ได้ไปต่อ เกมกำลังจะมีภาค 2 ออกวางจำหน่ายเร็วๆนี้ ก็รอดูแล้วกันครับว่าจะเป็นยังไง Mad Max เกมนี้เป็นเกมแนว Action Adventure เป็นเกมจากหนังที่ออกมาในปี 2015 โดยเรื่องราวของตัวเกมเนี่ยจะใกล้เคียงกับหนังมากๆ แล้วก็ไม่ได้ต่อกัน เป็นเกมที่ไม่ต้องไปดูหนังหรือไม่รู้จักหนังก็มาเล่นได้ แต่ถ้าเกิดใครเป็นแฟนหนังก็จะได้อรรถรสเพิ่มในการเล่น ตัวเกมเนี่ยยังเป็นเรื่องราวของแม็กครับ ตัวเอกที่ตะลุยทะเลทรายในโลกล่มสลาย เขาจะถูกจับไปสำหรับเกมเกมนี้ เนื้อเรื่องกับระบบ Open World ไม่ได้โดดเด่นอะไรมาก แต่ธีมของเกมที่มาในธีมโลกล่มสลาย และ feel หนัง Mad Max ถือว่าทำออกมาได้ดี โลกมันน่าสำรวจ คือถ้าเกิดใครเป็นแฟนหนังมาเล่นเกมนี้น่าจะชอบเลย gameplay ของเกมนี้เนี่ยก็แอคชั่นสนุกมาก มันระเบิดภูเขาเผากระท่อม แถมมีอะไรให้ทำเยอะแยะ ภาพรวมถือเป็นเกมที่ทำออกมาได้ดีใช้ได้ เป็นเกมจากหนังคุณภาพดี ที่เกิดมาในยุคที่เกมจากหนังโดนตีตรา โดนตราหน้าว่าห่วยซ้ำห่วยซ้อน แต่ถึงอย่างนั้นมันก็เป็นเกมที่ออกมาผิดจังหวะครับ เพราะตอนนั้นเนี่ยเกมที่ออกมาพร้อมๆกัน มันเป็นกระแสในวงการเกมมากๆ นั่นคือ Metal Gear Solid ภาค 5 The Phantom Pain แค่ชื่อก็รู้กิตติศัพท์ละ Metal Gear เนี่ยเป็นเกมแอคชั่นลอบเร้นที่ดังโคตรๆและเป็นเกมสร้างชื่อให้ผู้กำกับชื่อดังฮิเดโอะโคจิมะ เรื่องราวของสายลับที่ชื่อ Snake ออกทำภารกิจกู้ชาติ ในภาคนี้เนี่ยเป็นภาคสุดท้ายของตัวเกม เป็นภาคที่สำคัญสุดๆ เหมือนจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่ต่อเนื้อเรื่องทั้งหมด และใครก็อยากเล่น ถึงสุดท้ายเกมจะทำออกมาได้ค่อนข้างน่าผิดหวังในตอนสุดท้าย แต่ตอนนั้นเนี่ยใครๆก็อยากเล่น แล้วมันเป็นกระแสเพราะว่ามันเป็นเกมภาคสุดท้าย ที่ฮิเดโอะโคจิมะทำกับโคนามิ มันมีเรื่องราวมีดราม่ามันผ่านอะไรมามากมาย มันถูกบิวว่ามันจะเป็นเกมที่ปิดตำนานผู้กำกับและ Metal Gear เหลือทิ้งไว้ให้แฟนเกมเสียดายเล่น สุดท้ายฮิเดโอะโคจิมะไปเปิดค่ายใหม่ทำเกม Death Stranding และตอนนี้ก็กำลังไปได้สวยอยู่ แต่ตอนนั้นเนี่ยคนด่าโคนามิกันชิบหายวายป่วง ด่าโคนามิอวย Metal Gear สลับกันไปแบบนี้ หน้าสื่อเต็มไปด้วย Metal Gear ช่องผมเต็มไปด้วย Metal Gear ที่ไหนก็มีแต่ Metal Gear มันเป็นตอนที่ฮิเดโอะโคจิมะครองหน้าสื่อไปเต็มๆ ตอนนั้นใครตามดราม่าบอกเลยว่าโคตรมัน และนั่นแหละครับ มันทำให้เกมที่ออกในช่วงนั้นกริบกันไปแถบๆ แม้แต่ Mad Max ก็หนีความชิบหายนี้ไม่พ้น แต่สำหรับ Mad Max เนี่ยก็คงต้องบอกว่าถือว่าโชคดี เพราะเกมเนี่ยมันทำออกมาดี มันทำให้เกิดกระแสปากต่อปาก มีแฟนเกมซื้อกลับมาเล่นเรื่อยๆ มีใครแนะนำได้เล่นแล้วก็ชอบ ก็เลยแนะนำกันต่อๆไป จนกระแสกลับมาบ้างในภายหลัง แล้วก็ยังมีคนซื้อมาเล่นใหม่เรื่อยๆ อาจจะเพราะว่ามันลดจนถูกแล้วก็ได้ครับ แต่มันเป็นเกม Open World ที่ดีจริงๆ เป็น Open World ที่ถูกมองข้าม และคุณควรจะลองหามาเล่นดู แต่สำหรับวันนี้ต้องบอกว่านี่แหละครับ คือเกมที่น่าสนใจ แต่ดันไปออกชนกับเกมใหญ่ ออกชนกับเกมกระแสแรง เอาจริงๆ เราบอกไม่ได้หรอกว่าเกมพวกนี้เนี่ย ถ้าเกิดมันไม่ออกชนกับใครเลย มันจะดังหรือไม่ดัง แต่เกมที่ใหญ่ๆ เกมที่ดังๆ เนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่เกมใหม่ไม่มี นั่นคือฐานแฟนเกมที่แน่นพอจะทำให้เกมนั้นน่าสนใจ ไม่ว่ามันจะโดนชมหรือด่า สื่อก็พร้อมให้ความสนใจกับเกมเกมนั้นมากกว่าเกมอื่น หลายคนอาจจะบอกว่ามันไม่เกี่ยวเลย เกมมันจะดังเดี๋ยวมันก็ดังเอง มัวแต่รอแล้วเมื่อไหร่จะขายได้ เมื่อไหร่จะได้ทำถ้ามัวแต่กลัวมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ถ้าไม่ทำก็ไม่รู้ว่าจะต้องรอไปถึงเมื่อไหร่ และบอกเลยมีหลายเกมครับ ที่ตอนออกไม่ดัง ไม่มีกระแส แล้วมาดังเอาตอนหลัง เราอาจจะพูดได้ว่ามันยังไม่ถึงจังหวะของมัน มันยังไม่ถึงเวลา แต่กับช่วงเวลาของการขายเกม ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับ ว่ามันจะมีผลต่อการเฉิดฉายขึ้นมาได้เหมือนกัน เหมือนที่คนชอบพูดว่าฤกษ์ยามงามดี เอ้ยฤกษ์งามยามดีนั่นแหละ แต่ไม่ว่ายังไง ช่วงที่ดีที่สุดของเกม ก็คือช่วงเวลาที่เราสนับสนุนเกมนั้นครับ เพราะไม่งั้นก็จะไม่มีภาคต่อให้เราได้เล่นกัน ไม่มีอะไรใหม่ๆ แล้วคุณล่ะครับ เคยเล่นเกมเหล่านี้หรือเปล่า หรือมีเกมไหนที่คุณรู้สึกว่ามันควรจะดังกว่านี้ แต่ดันออกผิดเวลา ก็คอมเมนต์บอกกันได้ และคิดยังไงกับเกมเหล่านี้ก็คอมเมนต์คุยกันหน่อยสำหรับวันนี้ผมหมีเกมเมอร์ ขอตัวไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยังแต่ยังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆสำหรับวันนี้ผมหมีเกมเมอร์ขอตัวไปก่อนไปแล้ว สวัสดีครับ